สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ ผมพี่จ่า ปทุมราชคือเก่าครับ มาพบพ้อบรรยากาศนะครับทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ตอนนี้พี่จ่าก็อยู่ครับ บ้านสหกรณ์นิคมครับตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ กับบรรยากาศดีๆครับอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ปีนี้เขาก็งามหลายครับฝนตกดีแห้งนะครับ ปลากะลงลีนะครับพอได้กินนะครับพอได้กินได้อยากนะครับ มื้อนี้นะครับ พี่จ่านะครับกสิพา พี่น้องนะครับ ไปเบิ่งงัวงามคือเก่าครับคุณครับอยู่ข้างหลังผมบู๊ยครับ ผู้ใดมักตัวใหญ่ๆครับห้ามพลาดครับมีมาสองตัวครับเห็นไหมครับอยู่ด้านหลังพี่จ่านะครับ มีงัวใหญ่มาสองตัวครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งรายละเอียดครับยายจอยครับยายจอยอยู่ข้างหลัง ว่ามันเป็นตัวแบบใดแล้วก็ราคาประมาณเท่าไหร่ครับไปเบิ่งนำกันครับ ครับมาเบิ่งตัวแรกนำกันครับ เป็นงัวนะครับ เพศเมียครับ ใหญ่ๆครับ เป็นสีดำแดงนะครับปุ้ยครับผมครับความเข้มครับ หนาๆครับใหญ่ๆครับแข้งขาใหญ่ครับ เพิ่นผสมมาได้เดือนเคิงครับตัวนี้เนาะยายจอยเนาะ
ประมาณเดือนก็กว่านี่ล่ะ
ท้าย ครับเนี่ยเพิ่นสมตัวนี้มาครับ ไอ้พริกแดงครับตัวนี้ครับ
เดือนก็กว่านี่ล่ะ
เดือนกว่า ท้ายเป็นสูง148บวกลบนะครับ ท้ายสูง148บวกลบครับ ยายจอยเปิดไว้แล้วครับนี่ครับ
ไปเปิด57
เพิ่นเปิดไว้57,000ครับผมต่อรองได้ครับโอ้ยครับตัวใหญ่ๆครับ
ง่ายงวดถึงไง
ผู้ใดมักแม่พันธุ์ ตัวใหญ่ๆครับผม นับตัวใหญ่ๆครับเพิ่นเปิดไว้57,000ครับผมต่อรองได้อีกครับผมกับยายจอยครับ คุยง่ายครับยายจอยใจดีครับผู้ใดต้องการตัวใหญ่ๆครับ ท้ายสูง148บวกลบครับผม
หางก็งามอยู่ดอกหางก็บวชอยู่
ครับผมอ่ะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งรายละเอียดนำกันครับว่างัวตัวนี้เป็นจังไดนะครับรายละเอียดแบบใดแน่นะครับเด้อ อ่ะตัวนี้ครับเป็นงัวได้ลูกมาจากตัวยายจอย
ว่าลูกสามตัวตัวสี่เขาเริ่มสมนี่ล่ะ
ลูกสามตัวครับผมตัวซีครับตัวซีมันสมครับสมตีมากนะครับอ่ะไปเบิ่งนำกันครับ
สามตัวพันมา
เป็นผสมครับ เจ้าพริกแดงครับ SK 581ครับ ผสมตัวนี้มากครับผมใหญ่ใส่ใหญ่ครับ ใหญ่ใส่ใหญ่ครับอ่ะวันที่ผสมครับ วันที่ผสมนะครับ10 สิงหา64ครับ กำหนดคลอดเพิ่น20 พฤษภา65ครับ เพิ่นสม เจ้าพริกแดงมาครับ ตัวใหญ่ๆครับตัวนี้ครับหน้าหนาครับ ท้องเดือนกว่าแล้วเนี่ยจอยเนาะ
มาเดือนกว่านี่ล่ะ
มีลูกยักษ์โตกัน
ลูกสามตัวแล้วล่ะผ่านมา
มีลูก3ตัวมาแล้วครับ กับตัวที่4 ก็อยู่ในท้องนะสมมาเนาะ
สามตัวแล้วล่ะ ง่วงมาเขาจังน้อย
เดี๋ยวไปเบิ่งรายละเอียดกันครับ งัวเพิ่นอาจจะมักเขาจักน้อยนะครับ มักเขาในจักน้อยเบิ่งหน้าเพิ่นก็หน้าดำครับขอบหูดำครับ เบิ่งต่างงามครับงาม ขาใหญ่ๆเลยครับผมขาเพิ่นครับเล็บดีเบิด
ขาสามใหญ่ละ
<laughs> มันตัวใหญ่เนาะโอ้ยพุ่น
ใหญ่
ขาใหญ่เด้อเบิ่งขาใหญ่จอยเด้อ เบิ่งความใหญ่มันครับใหญ่จอยสูง160ครับเบิ่งเปรียบเทียบครับความใหญ่เพิ่น มันหนาครับงัวตัวนี้ครับ
หนังหนาดีดอก
หนังหนาดีครับผมเบิ่งเงาหางครับ เงาหางว่าขาใหญ่จอยแล้วมันใหญ่ไร เครื่องดำนะครับพุ่นหางเพิ่นเกือบฮอดพื้นครับ มันแตะพื้นว่าใหญ่จอยนั่นพวกหางเพิ่นใหญ่งาม
หางเกือบแตะพื้นเลยหางขั่วดีอยู่
ครับ57,000ครับโอ้ยผู้ใดมักใหญ่ครับ น่าสนใจครับตัวนี้ครับ ต่อรองได้อีก เบิ่งตีละครับ เพิ่นเคยเป็น lumpy skin เนาะยายจอยเนาะ
เป็นน้อยนึงตุ้มน้อยๆดอกก็เศร้าแล้วล่ะ
ตามตุ่มครับนี่ครับมันเศร้าละมันเศร้าแล้วครับเนี่ย
ตุ้มน้อยๆเพิ่นว่าเพิ่นเศร้าแล้วล่ะ
เศร้าแล้วครับเศร้าแล้วเนี่ยเป็นน้ำเนี่ยแถวทองเพิ่นเนี่ย
มันกำลังสิลึบ กำลังสิลึบ
มันเศร้าแล้วครับเศร้าแล้วแถว
น้อยฝนตกกันท่านเบิดหายดอก
ครับเนี่ยแถวหนาเพิ่นบ่ได้เป็นใช่ไหมครับอุ้ยครับผมครับ งามครับง้อตัวใหญ่ เอาไว้รุ่นครับผมผสมพอพันธุ์ใหญ่มานำครับ57,000ครับต่อรองได้อีกครับนะเฮียจอยเนาะนี่ผสมดีมากครับ
ต่อได้อยู่ต่อได้
นุ่มสีเต่าเฮียจอย
สี่เต่า
มันตื่นเพิ่นอาจจะตื่นนะนุ่มสีเต่าครับเด้อ
<laughs> น้องสี่เต่า
นักแข้งกระดำมันพุ่นโอ้ยครับ ขาคือใหญ่เลยเฮียจอยมันตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่
เบิ่งหน้าตามครับ
เบิ่งหน้าตา
เพิ่นอาจจะตื่นผมแน่บู๊ยหน้าดำ <laughs> เครื่องดำครับเครื่องดำ
อะไรวะ
บอกเป็นยังครับเป็นหูนะครับเป็นหูอาจจะตื่นผมครับ ให้ยามือสองมือแล้วเชื่องกันเนาะแล้วก็หูจักกัน ใหญ่เลยเบิ่งครับ อู้ต่างคืองามแต่ว่า
ใหญ่เลิกดีดอก
โอ้ย เนี่ยเพิ่นเคยเป็น lumpy skin ครับเพิ่นเศร้าละ
มันใส่ใหญ่
เศร้าแล้วนะครับ
เดี๋ยวออกไปบามันแล้วล่ะ
จังหน่อย จะออกเป็นบาหมันเพิ่นว่า57,000ครับเบิ่งรายละเอียดกันครับ ขาถูกขาถอนบ่มีเนาะในจอยเนาะ
บ่มีบ่ตกบ่ถอนหยัง
ผ้ายางในผ้ายางครับเบิ่งน้ำกันครับนี่
ยางงามปะยาง
เราต้องเบิ่งวิดีโอไว้น้ำกันนี่ครับมันจะหูรายละเอียดได้หลาย
บ่ตกบ่ถอนหยัง
ซื้อไปเฮาจังเลยบ่ได้ผิดหวังเนาะยายจอยเนาะ
ยางเบิ่ง
เนี่ยให้เบิ่งน้ำกันครับ เบิ่งน้ำกันไปเลยครับ ส่วงสุดยังบ่มีเนาะยายจอย
บ่มีหยัง
ครับส่วงสุดส่วงยังบ่มีครับ ปกติเบิดงามๆครับตัวนี้ครับ มันตัวใหญ่ครับผมตัวใหญ่แห้ง57,000นะครับ ใครสนใจกะเบอร์โทรอยู่ในคลิปนะครับ ครับผม มา เบิ่งตัวที่สองครับผม ตัวใหญ่ๆให้กันครับ เป็นงวดไทยเนาะใหญ่เนาะ
ไทยใหญ่
งวดไทยใหญ่ครับ ถ่ายสูง140บวกลบครับ เคยมีลูกจักตัวใหญ่
สามตัวเขาก็ได้จะมาสามตัวตัวนี้
เคยมีลูกมาแล้ว3 ตัวครับผม
ตัวมันละ
ผสมโลใหญ่ตัวนี้
มันผ่านรอบนึงบอกผสมรอบนึงได้เศร้าสามหมื่น
ผสมได้23 มือครับ
ผสมที่22 สิงหาผ่านมา
ผสมวันที่22 สิงหาที่ผ่านมาครับผสมบามันเนาะใหญ่เนาะ
ผสมบามันใหญ่น้ำบานเท่านี้ล่ะ
ครับสมบามันใหญ่น้ำบานครับค่าผสมกับมัน800นะครับผสมโตครับ ตอนนี้เปิดไว้แล้วครับยายจอยครับ
ก็เปิด46
เพิ่นเปิดไว้แค่46,000ครับผม46,000 บาทครับต่อรองได้ครับผมปู้ยด้านนางท่านครับ ผสมผ่านมา20 กว่ามือเนาะ
23 หมื่น
เป็นงัวมีลูกแล้ว3ตัวครับ แล้วก็โต4ในท้องแล้วเนาะ
ตัวทีไม่พอ
เชิงเชื่องครับนิสัยดีครับตัวใหญ่ๆครับถ่ายสูง140บวกลบนะครับ40,000เท่าไหร่ยายจอย
46,000
ผมก็ลืมละ46,000ครับ คนก็เคยเป็นลำปีสกินเนาะนะ
สองสามตุ่มหนึ่งหรอกไม่พ่อ
ครับบ่หลายบ่หลายครับนะครับเห็นตามแล้วมันแห้งแล้วครับ
สองสามตุ่ม
บ่หลายครับ เบิ่งหน้าตาเนาะกันครับ เป็นตะเลี่ยงครับผม ราคาก็จับต้องได้ครับ
งัวไทยใหญ่เฮานี่ล่ะ
อุ้ยเบิ่งบือเบิ่งลึงมาดิครับ ล่ามหอดนุ่มเนาะยายจอยเนาะ
แบบเรื่องดี
โอ้ยมึงครับมันล่ามครับ ล่ามหอดนุ่มเลยพุ่น นุ่มสีเต่านะครับ
ที่เต้าอยู่
สีเต่าครับ
บ่มีจริงหรอก
เล็บยังดีเบิดครับผม
เฮ็ดดี ดูข้างก็ดีหรอก
ขาถูกขาถอนมมีเนาะใหญ่เนาะ
บ่มีได้จะจูงไปเบิ่ง
เดี๋ยวให้จูงให้เบิ่งมันว่าครับ เอาไปบ้านๆนะครับเบิ่งรายละเอียดหลายๆครับเบิ่งกันครับพุ่นหางมันครับหางกับสีดำนะครับ
เกียขี่แน่ซื้อหรอก
อันนี้มันโดนขี่ครับมันเป็นงัวบ้านงัวคอกครับมัน อาจจะโดนขี่โดนหยังแน่ครับพี่น้องกับเบิ่งไปน้ำกันครับเพศเพิ่นกระดำครับ ใหญ่ๆครับผสมได้20 กว่ามือมาครับ อันนี้ก็เป็นลำปีตะกินเนาะเศร้าแล้วครับ
เศร้าละเศร้าละ
เศร้าแล้ว
เศร้าเบิดละ
เศร้าไปแล้ว
เบิดละ
46,000ครับตัวนี้ครับต่อรองไหนครับ เคยมีลูกแล้ว3ตัวครับ ถ่ายเป็นสูง140บวกลบครับ
จูงยางเบิ่ง
จูงยางมึงดูครับ โชว์พี่น้องมึงดูขาถูกขาถอนบ่ ยางไม่ไกลกันเลยครับยางพูนนะ จูงง่ายครับครับเป็นยางครับปกติเป็นครับ จูงกลับมา เบิ่งครับเบิ่งเชื่องครับงัวเชื่องครับ กินยาเก่งครับ46,000ครับโอ้ยหนาสื่อครับตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆนะครับอยู่แถวกุดขปุ่นเขมราชยโสนะครับตะการนะครับ ก็มาเยี่ยมเยียนนะครับมาเบิ่งได้ครับมาเบิ่งด้วยตัวเองได้นะครับ แต่ผู้ใดบ่สะดวกมากก็โทรมาหายายจ้อยได้ครับ ตอนนี้ก็อยู่นะครับพี่จ่าก็อยู่ตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ นาซื้อทั้งสองตัวครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพี่จ่าก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรมาหายายจอยครับ ขอบคุณมากครับ